อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
กรณีที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงข้ามกับหน้าบ้านเราอะค่ะ
ครับ
ดีไม่ดียังไงคะแล้วต้องแก้ยังไงคะ
ถ้าอยู่ไกลไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ใกล้มันก็ไม่ดี
ค่ะ
แต่นี่ความใกล้กับความไกลเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีอะไรพอมีรั้วแล้วรั้วก็เป็นถนน
ค่ะ
แล้วเลยจากถนนไปข้างหนึ่ง อันนี้ไม่เป็นไรละ
อืม
แต่อยู่ข้างถนนข้างที่
อ๋อ ฝั่งฟุตบาทบ้านเรา
ใกล้ บ้านเรา อันนี้คือไม่ดี
ค่ะ อ๋อค่ะเอ่อกรณีที่ไม่ดีหมายถึง
ถึงแม้ว่าเรามีรั้วก็จริง
อ๋อค่ะ
แต่ก็ยังไม่ดี
อืมกรณีที่ไม่ดีเนี่ยคือเป็นกรณีที่ต้นไม้อันเนี้ยอยู่กลางหน้าประตูบ้านใช่ไหมคะ
คือเหมือนกับมาปิดบังประตูบ้าน
ค่ะแต่ถ้ากรณีที่ต้นไม้ตรงนี้เนี่ยอยู่หลบไปด้านข้างบ้านล่ะคะอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรแล้ว
จะไม่ดี อ๋อไม่เป็นไรแล้วนะคะดังนั้นตัวไม่ดีก็คือแค่ประตูอยู่ตรงกับประตูบ้านเราพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้คือภาพรวมนะแต่ถ้าอยู่ข้างๆเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องดูว่าองศาอะไร มุมไหนดาวอะไร เพราะดาวที่ต้องการเคลื่อน
อืม
และมีต้นไม้อยู่
ค่ะ
มันก็นิ่ง
ค่ะ
ก็ทำให้โอกาสมันเสีย
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นองศาที่ต้องการนิ่ง มีต้นไม้อยู่ มันก็นิ่งได้
ก็ลงตัว
มันก็ลงตัว
อืมแล้วถ้ากรณีที่มีต้นไม้อยู่หน้าประตูบ้านเราพอดีจริงๆเราต้องแก้ยังไงคะ
คือต้องเอาน้ำไปตั้ง
เอาน้ำไปตั้ง
ตั้งไว้ที่
โคนต้นไม้
โคนต้นไม้
อืมเพื่อจะช่วยทำให้ตรงนั้นเป็นตัวเคลื่อนไหวเหรอคะ
อ่า ครับ มันก็จะได้เกิดการเคลื่อนไหวแล้ว
อืม อ๋อตั้งล้อมรอบต้นไม้เลยไหมคะอาจารย์
คือตั้งข้างเดียวก็ได้
อืม
ข้างที่อยู่หน้าบ้านเรา
อ๋อสักกี่อ่างดีคะ
ก็สักสามอ่าง
อ๋อค่ะ
กลางต้นไม้อ่างหนึ่ง และสองข้าง อีกข้างละอ่าง
ก็จะช่วยไปได้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ